สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2566 มีกิจกรรมดังนี้ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอปท และกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 10/2566 ประจำเดือนตุลาคม 2566 ในวันที่ 3 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรม รับข่าวสารอ่านหนังสือถือกาแฟ ในวันที่ 3 ตุลาคม 2566 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรม 5 ส ในวันที่ 5 ตุลาคม 2566 ณ สกร.อำเภอศรีประจันต์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันนวมินทรมหาราช ในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ณ บริเวณตลาดวัดหนองเพียน หมู่ที่ 2 ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพร้อมวางพวงมาลาและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมคณะกรรมการการตรวจสอบการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยของนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เข้าประชุมตรวจสอบข้อมูลผู้จบการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชาคมสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนปรูเพื่อรับความคิดเห็นข้อเสนอแนะและสำรวจข้อมูลความต้องการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนให้ตรงกับความต้องการและเหมาะสมกับสภาพบริบทของชุมชนตำบลดอนปู ในวันที่ 19 ตุลาคม 2566 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนปูหมู่ที่ 7 ตำบลดอนปู อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชในวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวภาวนี อุณาธรวรางกูล ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผอ.สกร.อำเภอศรีประจันต์มอบหมายให้นางสาวอนุรักษ์โพยนอกพร้อมด้วยคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่พัสดุดำเนินการตรวจพัสดุประจำปี 2566 ณ กศน.ตำบลทั้ง 9 ตำบลในวันที่ 24 และ 25 ตุลาคม 2566 ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดา และกิจกรรมเข้าวัดทำวัดพฤหัสบดี ในวันที่ 26 ตุลาคม 2566 ณ วัดบันไดทองหมู่ที่ 3 ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน นายโกเมนจินาวันผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรีได้มอบหมายให้บุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีประจันต์ดำเนินการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานตามภารกิจเพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ส่วนราชการด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยณบริเวณด้านในอาคารจันเจริญ ชั้นที่ 1 มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ร่วมกิจกรรมแสงนำไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติในวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ณ บึงบ้านโพ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีประจันต์จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ